ทุเรียนกระดุมราคาลดฮวบฮาบเพราะสิ่งนี้ค่ะ หลายคนก็เห็นข่าวไปแล้วนะคะว่าต้นฤดูของกระดุมเนี่ยค่ะ เปิดราคากันมาสูงมากๆเลย บางเจ้าเขาไปเหมาราคาไว้เลยค่ะ สามร้อย สามร้อยยี่สิบ หรือไม่ก็แบบอันที่ดู make sense หน่อยก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบอะค่ะ อย่างที่ควีนโอ๋ถ่ายคลิปวันนี้ก็คือเป็นวันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ ช่วงเช้าอะควีนโอ๋ก็โพสต์ไปนะคะว่าราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท อันนี้เป็นพื้น เอ บี ซี อะนะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายราคาก็ลดลงแล้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทแล้วคุณรู้ไหมคะว่าตลาดอื่นๆ หรือว่าแผงอื่นๆเนี่ยค่ะเขาขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากเดิมเนี่ยค่ะ สามร้อย เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะมันหายไปครึ่งๆเลยอ่ะมันเป็นเพราะสิ่งนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เนื่องจากว่ากระดุมออกไปสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้หมอนทองกำลังใกล้จะออกมาค่ะ แล้วคนก็อาจจะแบบรอกินหมอนทองมากกว่ากระดุมอะค่ะ ช่วงต้นฤดูอย่างเงี้ยมันไม่มีหมอนทองอยู่แล้วล่ะ ก็ต้องหาทุเรียนที่ทดแทน แล้วกระดุมก็เป็นพันธุ์แรก ๆที่ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อยากที่จะรีบเอาทุเรียนไปขาย มันก็ได้ราคาสูงค่ะ ข้อสองคือว่าช่วงนี้ค่ะช่วงประมาณสงกรานต์ราคาตลาดจริงๆที่เป็นราคาที่ขายในประเทศจีนนะคะก็จะราคาทรงๆประมาณนี้ค่ะหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือไม่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ มันก็จะเป็นอย่างนี้ราคาแบบนี้ทุกปีอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขากินคนที่เขาขายอยู่ที่เมืองจีนนะคะเขาก็จะชินราคานี้ราคาก็จะไม่สูงไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นราคาที่เคยขายสูงๆมันก็ลดลงมาอยู่ในระดับปกติค่ามีนปกติเลยค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก แต่สิ่งนี้ค่ะมันจะทำให้เรารู้นะคะว่าในแต่ละปีเนี่ยค่ะ ราคามันก็ไม่ได้แตกต่างมาก มันขึ้นอยู่กับว่าต้นฤดูเนี่ยมันมาก่อนมาช้ามากน้อยแค่ไหน แล้วคนที่เข้าไปตัดในสวน คนที่เหมาสวนเอาไว้เนี่ยราคาบางทีมันแพงมันสูงโอเวอร์เกินไปอะค่ะสามร้อยอะมันก็ยากนะปีก่อนๆสองร้อยหกสิบอะหน้าสวนควีนโอ๋ก็ว่ามันแพงแล้วอะค่ะ แต่ปีนี้ราคามันกระโดดขึ้นไปเยอะ พอกระโดดขึ้นไปเยอะเวลามันลงกลับมาอยู่ที่ปกติ มันก็เลยรู้สึกว่าลดฮวบฮาบค่ะ อย่างวันนี้ค่ะ ด้านหลังของควีนโอ๋ก็จะมีการทำปิดตู้ไปเมืองจีน ก็เป็นทุเรียนเบญจพรรณมีหลากหลายพันธุ์นะคะ แต่ว่าพอราคาลดฮวบฮาบเนี่ยค่ะ ก็จะมีลูกค้ามีชาวสวนเนี่ยค่ะ วิ่งมาที่หน้าลงก็คือด้วยความที่ตอนเช้าเราราคาหนึ่งแต่ตอนนี้ราคามันลงมากเขาก็เลยแบบเอาเอามาขายอะค่ะควีนโอ๋ก็อยากจะให้ชาวสวนขายได้ราคาดี ด้วยความที่ตัวเองก็เป็นชาวสวน แต่ในเมื่อตลาดปลายทางมันเป็นแบบนี้ลดลงมาขนาดนี้แล้ว ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้กันไปอะค่ะ ยังไงนะคะสวนไหนหรือว่าใครที่ขายได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ก็โพสต์มาแชร์ประสบการณ์ใต้คลิปนี้ได้เลยอะค่ะ อย่างน้อยๆนะคะควีนโอ๋เป็นชาวสวนก็จะเข้าใจหัวอกชาวสวนเหมือนกันค่ะ ฝากทุกคนติดตามช่อง ควีนโอ๋ Queen of Fruit ไว้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางออนไลน์ชื่อเดียวเหมือนกันหมดเลยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปด้วยกระดุมสวยๆ เอ บี ลูกนี้ค่ะ นี่ค่ะ